เอ็ดเวิร์ด มอร์เดรก ชายที่มีสองหน้าที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายผู้มีสองใบหน้าคนนี้เป็นชาวอังกฤษ เรื่องราวของเขาเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยังไม่มีใครพิสูจน์หรือหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชายคนนี้ได้เลย มีเพียงคำบอกเล่าต่อกันมาเท่านั้น ข้อมูลส่วนตัวของเอ็ดเวิร์ด มอร์เดรกนั้นมีไม่มากนัก แต่ที่พอจะทราบก็มีแค่ ชายคนนี้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดเลยก็ว่าได้ ว่ากันว่าเขาเป็นผู้สืบทอดบรรดาศักดิ์ชั้นที่สูงที่สุดของอังกฤษ ช่วงกลางศตวรรษที่ 19 มอร์เดรกเป็นชายหน้าตาดี มีบุคลิกดี มีความสามารถหลายด้าน ดูดูแล้วเขาถือว่าเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดคนหนึ่งเลย แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เมื่อเขาขึ้นชื่อว่าเป็นชายรูปงามที่โชคดีที่สุดคนหนึ่ง ที่มีทุกๆอย่างเพียบพร้อม แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความโชคดีนี้ เขากลับไม่ยินดีเลย แถมต้องเสียใจและทุกข์ทรมานมาจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตอีกด้วย กับความจริงที่ว่า เขามีถึงสองใบหน้าในคนคนเดียว บางแหล่งข่าวบอกว่าใบหน้าที่สองนั้น เป็นใบหน้าของหญิงสาวสวยที่สวยงามประดุจฝัน แต่ก็น่ากลัวประดุจปีศาจ เอ็ดเวิร์ด มอร์เดรกเรียกหน้าที่สองของเขาว่าหน้าปีศาจ เห็นแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเหมือนเนื้องอกทั่วไปเท่านั้น แต่มีสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขวัญผวายิ่งกว่า นั่นก็คือ ใบหน้าที่สองของเอ็ดเวิร์ดนั้น มีความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง สามารถหัวเราะ ร้องไห้ มีน้ำตาไหลออกมาได้ นอกจากนี้เอ็ดเวิร์ดยังได้บอกเล่าถึงใบหน้าที่สอง ให้แพทย์ที่ทำการดูแลรักษาเขาฟังว่า เมื่อถึงเวลากลางคืน ของทุกๆคืน หน้าที่สองของเขาจะเริ่มกระซิบถึงเรื่องของนรก และบาปของมนุษย์ต่างๆนานา ด้วยสำเนียงที่ฟังคล้ายกับซาตาน ใบหน้านั้นแม้จะกินพื้นที่แค่ส่วนเล็กๆตรงด้านหลังกะโหลกศีรษะ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาด แต่เป็นความฉลาดแบบแกมโกง อย่างไรก็ตาม ใบหน้านี้มักจะยิ้มเยาะและทำท่าล้อเลียนเวลาที่มอร์เดรกร้องไห้อยู่เสมอ ส่วนดวงตาก็คอยมองตามผู้คนที่มองมัน ส่วนริมฝีปากนั้นเล่าก็เจื้อยแจ้วไม่หยุด จริงๆก็ไม่มีเสียงออกมาหรอก แต่มอเด็กยืนยันว่าเขาแทบไม่ได้หลับเลยในตอนกลางคืน เพราะเสียงกระซิบอันน่ารำคาญของปีศาจนี้ มีหลายครั้งที่เอ็ดเวิร์ดขอร้องให้แพทย์นั้นทำการผ่าตัดเพื่อเอาหน้าปีศาจนี้ออกไป แต่ก็ไม่มีใครกล้าทำเลยสักคน เอ็ดเวิร์ดจึงต้องทนทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตอยู่กับใบหน้าปีศาจนี้ต่อไป เขาเป็นโรคซึมเศร้าปลีกตัวออกมาจากสังคม จนในที่สุด เอ็ดเวิร์ดก็ไม่สามารถทนอยู่กับสิ่งนี้ได้ เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในวัย 23 ปี ด้วยการกินยาพิษฆ่าตัวตาย เพื่อหลีกหนีความทุกข์ทรมานจากชะตากรรมอันโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับเขา เอ็ดเวิร์ดทิ้งจดหมายเอาไว้บอกให้ทำลายหน้าปีศาจนั้นให้ได้ก่อนทำพิธีฝังศพเขา มิเช่นนั้นมันอาจจะตามไปกระซิบสิ่งชั่วร้ายต่อในหลุมฝังศพของเขาเอง และตามคำขอของเขา ศพของเขาจึงถูกนำไปฝังไว้ที่ฝังกลบขยะ โดยไม่มีหินหรือป้ายจารึกปักอยู่ที่หลุมศพของเขาเลย